สวัสดีครับผม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นทางเลือกก่อนตัดสินใจทำสวนไผ่ เพราะว่ามีสมาชิกหลายท่านนะครับที่ขอความคิดเห็นมาว่ามีพื้นที่จำนวนหนึ่งอยากทำสวนไผ่แต่ไม่รู้ว่าจะปลูกไผ่อะไรดี ซึ่งผมก็ไม่เคยแนะนำว่าให้ทำสวนไผ่ทั้งหมดนะครับ รายละเอียดเรื่องไผ่ประดับ ไผ่สำหรับปลูกเป็นแนวรั้ว หรือไผ่สำหรับปลูกไว้เป็นอุโมงค์ ไผ่ปลูกข้างตลิ่งก็ตามเนี่ย ผมได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ทั้งหมดแล้ว แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการทำสวนไผ่แบบผสมผสาน บนพื้นที่แค่1งาน คือจำลองให้ดูสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย มีพื้นที่จำกัดนะครับ ในคลิปนี้ผมขอยกตัวอย่างอีกโซนหนึ่งที่ผมได้จัดสรรไว้เป็นพิเศษเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง เมื่อช่วงแล้งที่ผ่านมานี้เอง ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็ประมาณ 80% แต่จะเอามาอัปเดตให้ชมก่อน สำหรับท่านที่ติดตามผมมานาน หรือติดตาม Sivakorn Channel มานานเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับโซนนี้ดี โซนนี้ผมแบ่งพื้นที่ไว้แค่1งานเท่านั้นนะครับ โดยประมาณนะ ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยที่มีแสงยามเช้าส่องผ่านได้ ผมก็จะปลูกพืชผักสวนครัว แบบใจสั่งตามต้องการเลย คือจะปลูกพืชผักสวนครัวที่เราใช้ประจำที่เรากินประจำ อย่างเช่นพริกกะเพราโหระพาใบแมงลัก มะเขือเจ้าพญา มะเขือพวง ข่ารวมถึงต้นสโหนด้วย ต้นสโหนนี่ใส่เชื้อเห็ดตับเต่าไว้แล้วนะครับ นี่คือโซนทางด้านทิศตะวันออกที่แสงส่องผ่านได้เป็นแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าที่พืชต้องการนะครับ ถัดมาทางด้านทิศตะวันตกก็จะมีไผ่ใช้ลำหลักของสวนเลยก็จะเป็นไผ่ตรงหม้อนะครับ ไผ่ตรงหม้อกอนี้ก็ปลูกไว้ดั้งเดิมแล้ว เป็นกอแม่พันธุ์ด้วย ก็ตัดลำไปใช้หลายลำแล้วนะครับ เป็นไผ่ที่มีลำแกร่งมาก และก็ยังมีมะละกอฮอลแลนด์นะครับที่ปลูกไว้กิน แล้วก็มะละกอพันธุ์ที่เอาไว้ทำส้มตำที่เพิ่งลงปลูก นี่คือโซนทางด้านทิศตะวันตก ที่ปลูกไผ่ไว้ทางด้านทิศตะวันตกก็เพราะว่าให้ร่มเงาของไผ่เนี่ยมันกรองแสงแดดที่มันแรง เพื่ออนุบาลพืชผักสวนครัวเราด้วยนะครับเป็นการชะลอความแรงของแสงแดดเป็นการกรองแสงแดดให้อ่อนลงไปในตัวเลยนะครับ ส่วนทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นไผ่ปักกิ่ง โซนที่เอาไว้เป็นแม่พันธุ์โดยเฉพาะและทำนอกฤดูกาลในปีนี้ด้วยนะครับ ไผ่ปักกิ่งโซนนี้มีไม่กี่กอเองเป็นไผ่ที่มีกอโล่งสวย ไม่ทึบเกินไปนะครับที่ปลูกทางด้านทิศเหนือเพราะว่ามันจะช่วยต้านทานลมพายุได้ด้วยนะครับเพราะว่าทิศทางลมหลักๆก็คือเหนือใต้นั่นเอง แล้วก็จะเอาไว้เป็นโซนที่เอาไว้ทำแม่พันธุ์แล้วก็ทำ ไผ่ให้ออกนอกฤดูกาลในปีนี้ด้วยนะครับ ทางด้านทิศเหนือถัดมาอีกแถวหนึ่งห่างกัน4 เมตรก็จะเป็นไผ่ปักกิ่งที่เพิ่งเริ่มปลูกก็ปลูกเมื่อเดือนเมษาพฤษภา ปีนี้เองนะครับปี 2020 ช่วงปลูกใหม่เนี่ยมันก็จะมีช่องว่างระหว่างกอนะครับคือระยะห่างระหว่างกอเนี่ยผมก็จะแทรกด้วยมะเขือเจ้าพระยาลงไปตรงกลางเลยนะ ปลูกเสริมไว้เพราะว่า พืชพวกนี้มันให้ผลผลิตไวไวกว่าไผ่นะครับ ถ้าเกิดว่าร่มไผ่ทึบเกินไปก็จะนำยอดมะเขือเจ้าพระยาพวกนี้เนี่ย ไปเสียบยอดต่อกับมะเขือพวงเพื่อทำมะเขือแฟนตาซีให้ต้นเดียวมีหลายสายพันธุ์ต่อไปนะครับ มะเขือเจ้าพระยาปลูกครั้งเดียวอยู่ได้หลายปีผมเคยทำคลิปวิธีการตัดต้นทำสาวมาแล้วนะครับอย่างต้นนี้ที่ต้องเอาไม้ค้ำไว้ก็อายุมัน4 ปีแล้วยังติดดอกออกผลต่อเนื่องและไม่มีโรคด้วยเรื่องมะเขือเจ้าพระยาเนี่ยอย่างที่เคยแนะนำนะครับให้ปลูกจากเมล็ดนะมันจะทนต่อโรคแมลงต่างๆมันจะกินได้นาน ถัดมาอีก4 เมตรทางด้านทิศเหนือเหมือนกันก็จะเป็นไผ่ซางหม่นที่แยกสายพันธุ์มาจากสวนนั่นเองอันนี้ปลูกไว้ใช้ลำโดยเฉพาะ และจะทดสอบทำนอกฤดูในโซนนี้ด้วยนะครับเอาแบบ แข่งกับไผ่ปักกิ่งเลยแหละอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนนะครับ นี่คือโซนไผ่พอเพียงโซนไผ่ผสมผสานสวนไผ่ผสมผสานที่จัดสรรบนพื้นที่แค่1งานนะครับ ที่ผมได้จัดสรรไว้เพื่อทำคลิปนี้โดยเฉพาะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะตรงกลางที่แสงส่องผ่านได้เนี่ย ยังมีไม้ผลช็อตเด็ดเลยเป็นลำไยพันธุ์จัมโบ้เวียดนามนะครับที่ผมได้สรรหามาติดสวนไว้ ลำไยสายพันธุ์นี้จะให้ผลผลิตได้โดยไม่ต้องราดสาร คือ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อสารมาราด ไม่จำเป็นต้องบังคับให้ออกนอกฤดูกาล เขาออกตามฤดูกาลอยู่แล้ว อากาศจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับ อันนี้เป็นต้นที่เสียบยอด ผมได้ติดสวนมาแค่ปีเดียวเอง ก็เจริญเติบโตไว มีการวางระบบน้ำให้ด้วย โซนนี้ดูแลง่าย เป็นลำไยที่ปลูกง่ายดูแลง่าย เอาไว้กินในครัวเรือนรอบด้านของลำไยต้นนี้เนี่ยก็จะถูกอนุบาลด้วยร่มเงาของไผ่อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ คือจัดสรรไว้ให้เป็นแนวแสงส่องผ่านได้ ต้นนี้ก็จะรักษาไว้ตอนกิ่งขยายทำต้นพันธุ์ต่อไป นี่คือผลผลิตที่ติดเองโดยไม่ต้องราดสารนะครับสำหรับลำไยพันธุ์จัมโบ้เวียดนาม เท่านั้นยังไม่พอเพราะบริเวณนี้ ใต้ดินเนี่ย ผมยังฝังเชื้อเห็ดตับเต่าเอาไว้ด้วยนะครับโซนนี้เป็นโซนปลอดสารไม่ใช้สารเคมีใดๆ ใช้พื้นที่แค่1งานเท่านั้น ซึ่งสภาวะปัจจัยที่มันจะเกิดดอกเห็ดขึ้นมาเนี่ยต้องรอสักระยะนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ เราทำเองไม่ได้ แต่เราสามารถสร้างสภาวะแวดล้อม สร้างสภาวะปัจจัยให้มีความเหมาะสมได้ ไม่นานเชื้อราพวกนี้ก็จะแทงดอกเห็ดขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าโซนนี้มีของกินทุกอย่าง มีไผ่ให้ทำนอกฤดูอย่างไผ่ปักกิ่ง มีไผ่ใช้ลำนิดๆหน่อยๆอย่างไผ่ซางหม่นตรงหม้อ มีพืชผักสวนครัวครบวงจร เครื่องแกงที่เราใช้ประจำก็จะถูกเก็บจากสวนนี้ไปทำนะครับ แถมในอนาคตยังจะมีเห็ดตับเต่าเกิดบริเวณนี้อีกด้วย เดี๋ยวคงได้อัปเดตให้ชม ทั้งหมดนี้ก็คือแนวทางการทำสวนไผ่แบบผสมผสานสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด การปลูกไผ่เนี่ยผมขอบอกในคลิปนี้เลยนะครับ ผมจำหน่ายต้นพันธุ์ก็จริง ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องไปทำสวนใหญ่ ถ้าตลาดเรายังไม่แน่นอน แต่ว่าตลาดหน่อไม้สดหน้าแล้งหรือทำนอกฤดูให้ได้เนี่ยมีแน่นอน แต่หลักสำคัญคือเราต้องทำให้ออกนอกฤดูให้ได้นะครับ ผมก็เลยอยากแนะนำว่าให้ติดสายพันธุ์ดีๆไว้เอาไว้ขยายเองนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ พอเห็นช่องทางการตลาดอย่างที่บอกไปเราค่อยขยายเพิ่ม อย่างเช่นเรามีแหล่งน้ำเราทำให้ออกนอกฤดูได้ ผลผลิตเป็นที่ต้องการได้แหล่งรับซื้อที่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้สดหรือไผ่ขายลำเนี่ย เราค่อยขยายเอาเอง เหตุผลที่ผมแนะนำแบบนี้เพราะว่าในสวนไผ่ทั้งหมดเนี่ย อาหารที่เราได้ก็คือหน่อไม้อย่างเดียวถูกไหมครับ พูดตรงๆก็คือใครจะไปกินแกงหน่อไม้ได้ทุกวันถูกไหม การจัดสวนไผ่แบบผสมผสานแบบนี้เนี่ยมันลงทุนไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ แถมยังได้อาหารได้พืชผัก ได้หน่อไม้ไว้รับประทานในครัวเรือน ได้ไผ่เอาไว้ใช้ลำทำสิ่งก่อสร้างที่จำเป็น ได้ไม้ผลดีๆเอาไว้กลางพื้นที่ให้ต้นไผ่เนี่ยช่วยอนุบาลแสงในช่วงแรกๆก่อน แถมยังทำให้พื้นที่ของเราเนี่ย ร่มรื่นสวยงาม เป็นแหล่งอาหารที่ไม่ต้องเดินไปหาซื้อที่ไหน เป็นแนวคิดพื้นฐานง่ายๆ หรือถ้าใครมีไอเดียเพิ่มก็อาจจะทำสระน้ำหรือบ่อน้ำเล็กๆไว้เลี้ยงปลานะครับ ติดแผงโซลาร์เซลล์สักแผง หรือทำคอกเป็ดคอกไก่ โดยใช้ไม้ไผ่ที่เราปลูกเอง ทำคอกเป็ดคอกไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้กลางสวนแบบพอเพียงแบบนี้ก็ยังได้นะครับ ก็ลองคิดต่อยอดกันเอาเอง อันนี้ผมจัดโซนนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่ใช่แค่แนวทางนะผมก็ทำจริงด้วย โซนนี้เป็นโซนที่ถูกจัดสรรไว้เป็นพิเศษ อยากกินอะไร อยากนอนพักผ่อน อยากศึกษาเรื่องอะไร ก็มาที่โซนนี้ มีทุกอย่าง แต่มันยังไม่สมบูรณ์อย่างที่บอกไปนะครับ ยังแค่ 70% เอง เดี๋ยวคงได้อัปเดตให้ชมเรื่อยๆ ถ้ามันสมบูรณ์ตามที่ผมวางแผนไว้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ มีพื้นที่จำกัด อยากจะปลูกไผ่ อยากจะทำสวนไผ่ แนะนำเลยว่าหาสายพันธุ์ดีๆติดสวนไว้นิดๆหน่อยๆ ไว้ค่อยขยายเอง แล้วก็จัดสวนแบบผสมผสานมีทุกอย่างที่กินได้ มันจะสวยงามร่มรื่น เอาไว้เป็นมุมพักผ่อนส่วนตัวก็ยังได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ